สวัสดีครับ สวัสดีแซมซาย สวัสดีมิตรรักคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณสตาร์พิงค์ครับที่มอบคลิปสวยๆให้กับทางช่องสวัสดีแซมซายครับ สำหรับคลิปนี้สตาร์พิงค์ จะพามาพบกับบรรยากาศกางเต็นท์วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ สถานที่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆก็ถึงที่พักแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้คือแก่งลานรัก อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ เชิญพบกับคลิปภาพบรรยากาศสวยๆของสตาร์พิงค์ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแซมซายอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะพามาแคมปิ้งที่สระบุรีนะคะ อ่าเราอันนี้เป็นทางเข้าไปที่แก่งลานรักนะคะแก่งลาน สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะเราสาวๆนะคะกำลังจะไปแคมปิ้งกัน นี่สมาชิกแคมปิ้งของเรานะคะ ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะ
ต้นไม้ใหญ่
หืม เอาแล้วแต่ละคนตอบมาไม่เหมือนกันนะคะ มาค่ะโชเฟอร์ของเรานะคะ
ขับดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ไม่หลับ
ใจเซยเราคอนหมดแล้วค่ะตอนนี้
ขับแบบไม่หลับเลยอ่ะ เราเห็นเขาแล้วนะคะ
เห็นแต่เขาแล้วเห็นเราบ้างไหมคะ อันนี้นะคะเป็นทางเข้าแก่งลานรักเป็นจุดกางเต็นท์ที่เราจะมานะคะ ไปเลยค่ะ เส้นทางก็จะประมาณนี้
I've been feeling nothing lately when without you.
แล้วเราไม่สวยหรอ
I know that something special made me think about you.
เออ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ อีกประมาณโลนึงเราก็จะถึงจุดกางเต็นท์แล้ว
You, you, you.
อันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะ เกี่ยวกับราคาแล้วก็เวลาเข้าออก โอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ
Titty,
อันนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์แก่งล
hella tipsy, feeling dizzy, gone Getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo.
หูนี่คือ คนใช่ไหม
Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul. Help her out,
ทาง เข้าแก่งลานรักนะคะ
grab a towel.
แล้วก็จะมีเป็นร้านผัก ร้านหมูกระทะนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นอ่าหมูเป็นแพ็คนะคะ หมูหมัก แล้วก็เป็นหมูน้ำจิ้ม มีหลาย น้ำหมักนะคะ อ่า ดูเสบียงของเราด้วย ถึงจุดกางเต็นท์นะแก่งลานรักสระบุรีแล้วนะคะ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลย ตายแล้วตื่นเต้นมาก อ๋อ อันนี้เราเข้ามาก็คือเสียค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เลือกได้เลย ที่นี่ก็จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วย เออ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
อันนี้เป็นทางเข้าระหว่าง ที่กำลังจะไปแคมป์ จุดกางเต็นท์นะคะ มันมีโซนให้เลือกเยอะมากเลย ริมน้ำ ริมเขื่อน ริมอ่าง ริมอ่าว บรรยากาศนะคะ การกางเต็นท์ของอาทิตย์นี้ โอ้โห ดีงามพระรามเจ็ดแปดเก้าเลย โอ้ยโอ้ย เอาค่ะค่ะเอาไว้มีการลุยน้ำด้วยนะคะโอ้ยนิดหนึ่งก็เอา ตอนนี้นะคะลานเนี่ยมันมีแบบเออหนึ่งแล้วก็สองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยไปถึงสิบเจ็ดลาน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ลานที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เออสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะมาเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะมาหาที่เต้น TikTok กันนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะเราขับรถเข้ามาหาที่กางเต็นท์เอ่อถึงลานที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ มันก็จะมีมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่ลานหนึ่งลานสองลานสามแล้วแต่มีริมน้ำนะคะ มีบนบกแล้วแต่เลยใครชอบตรงไหน นะคะ ทางก็จะธรรมชาติมีต้นไม้ร่มรื่นตลอดเลยนะ แล้วก็น้ำก็โอเคตรงปกมากนะคะ น้ำสีฟ้า ใส่สีผสมอาหารหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เนี่ยค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศนะอุ้ยวันนี้มีแบบประมาณ เป็น เป็นร้อย น่าจะแบบเป็นร้อยได้สักมั้ง เยอะอยู่นะ เยอะมากเลยอ่ะ เป็นไงทุกคนทุกคนว่าเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ งานนี้เราด้วย
นี่เป็นไงจากเจ๊ผักกาด confirm นะคะว่างานดี
สายตาเราดี
อุ้ยนี่ไงเราเจอที่แล้ว สรุปว่าเราจะกางตรงนี้นะคะทุกคน
เราต้องตามเขาไปให้สุด
เห็นไหม ตรงนั้นนะ สวัสดีค่ะ สมาชิกของเราเริ่มทยอยลงของกันแล้วนะคะ ฮัลโหล อะไรอ่ะ
อะไรคะชมพูสวย
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นจุดกางเต็นท์ของเราตรงนี้นะ
เรากำลังจะกางเต็นท์นะคะ ตอนนี้
กางเต็นท์ไม่ค่อยถนัดอะถนัดแต่กางขา
นี่สมาชิกคืนนี้นะคะ
ทำเป็นเหมือนใบนี้คุมไม่ให้น้ำมันเข้าอีก แต่ว่ามันไม่มีผลหรอก แล้วก็เดี๋ยว มันจะมีเป็นเหมือนที่ติดตรงเสาอะค่ะพี่
เออ
อุ้ยอันนี้คือบรรยากาศนะคะ
อุ้ยน้ำเขียวเนาะ
อันนี้เรามากางเต็นท์กันที่จุดอ่าจุดกางเต็นท์สิบหกนะคะ
เออ
นั่นไง อันนั้นคือเต็นท์เรา ยับยุยี่เลย มากางเต็นท์แต่ลืมเอาสมอมานะจ๊ะ บ้าบอมาก
เนี่ยหักแบบไม้เขาสัก
อืม
ไม่แต่พี่เขายังนั่งได้ความมั่นใจไม่
เฮ้ยจะบอกว่าถ่ายรูปสวยมากอะ
เนาะ
ตอนเนี้ยหญ้าเขียวน้ำฟ้าแล้วท้องฟ้ามันแบบสวยอะ
เอาประกาศเอาสิถึงจะรีวิวพี่จะดึงป้ายออกค่ะ
ที่มีบริการเช่าเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเช่าเต็นท์เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์ให้เราด้วยนะคะ เต็นท์ก็จะมีราคา สี่ร้อย นอนได้ สองสาม คนนะคะ แล้วก็มีราคา ห้าร้อย ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ ติดต่อตรงร้านค้าสวัสดิการได้เลย บรรยากาศดีมาก ของเราวันนี้นะคะ หมูจุ่มจ้า ชิวๆง่ายๆ ต้มแล้วกินเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ ดูสิริมน้ำด้วย โคตรชิล เป็นไงคะ หมู
อร่อยมากเลยอะนุ่มมากเลยค่ะ
อืมหมูนุ่มเด้งนะคะ
เป็นหมูเหรอ ฮัลโหล เป็นหมูเหรอ
อืม ฝีมือของ
ของใครคะ
ของแก๊งข้างหลังนะคะ ลองชิมได้เลยนะคะ อร่อยมาก
ก็สวยอยู่นะ เยอะ
ณ เวลานี้นะคะ ฝนตกจ้า
เอาอันนี้ลงหน่อย เอาอะไร
ฝนตกนะจ๊ะตอนนี้
อะไรเกิดขึ้นแล้ว
เช้านี้นะคะ สาวๆทำอะไรกันคะ อันนี้กำลังจะออกโรงใช่ไหมคะ อ๋อเตรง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 โหเครื่องสำอางเยอะมากนะคะ มาค่ะ ทำอะไรคะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่เลย เราพักกันริมน้ำนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
อ่ะ เอามาดู
อีโต้นะคะ อีโต้ ไอ้นี่เป็นไงเรื่องครัว
ข้าวข้าวไปไหนข้าว
ข้าวอยู่นู่นข้าวอยู่นี่ เฮ้
ว้าย
ย เป็นไง
แอบคมละ
ลักไปดิ
ยี่สิบบาท
เขาตื่นแล้วไง
เอาเหรอ
ยี่สิบบาทไก่แล้วเขาอีก โอเคเห็น มีค่ะ ยี่สิบบาท
บรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝนตกจ้า ฝนตกนะคะ เย็นสบายเลย
อ่ะง่ายกว่า